เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ TorArai นะฮะวันนี้นะครับผมจะมาเล่นฮีโร่อาโนนะครับผมไม่เรียกว่า ONO นะผมเรียกว่าอาโนนะครับเรียกง่ายดีนะครับทุกคนหลังจากที่ได้ลองเล่นมาหลายเกมแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะยังน่าเล่นอยู่ไหมนะครับแต่สำหรับผมนะผมมองว่ายังไม่น่าที่จะเอาไปลงเล่น rank นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเล่นยากอะแล้วแบบส่วนใหญ่เวลากดตัวอาโนใน rank อะคือมันไม่มีคนหยิบแท้งมาอีกตัวหนึ่งครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวอาโนมันแท้งไม่ได้นะครับมันแท้งเหมือนตัวอื่นไม่ได้อะมันต้องเล่นแบบตัว damage แล้วก็เป็นตัว support อะมันมันจะเป็น damage ระยะไกลแล้วก็สามารถ sup ได้แล้วก็แท้งได้นิดหน่อยอะมันไปทางไหนมันก็ไม่สุดอะแบบยิงไกลอะดีเว้ยแต่คือจะแท้งก็เอ๊ะแทงแบบก็แทงไม่สุดจะ support ก็ support ไม่สุดเพราะโล่มันก็มีแบบได้แค่เน็ตเดียวอ่ะคือคือมันก็ support ได้แหละบางจังหวะแบบจังหวะเพื่อนบวกอยู่แล้วแบบเพิ่มโล่ให้เพื่อนได้อ่ะแต่บางทีเราเราเพิ่มโล่ให้เพื่อนอ่ะแต่ตัวเองก็ไม่มีใช้ไงทีเนี้ย <laughs> เวลาแบบโดนนัวๆกันอยู่ในในวง fight อย่างเงี้ยมันก็สู้ตัว อย่างเช่นพวกตัวอื่นไม่ได้อะแล้วก็ยิงอาเลต้าค่อนข้างที่จะยิงยากนะอาเลต้ามันเร็วครับตัวละครเนี้ยค่อนข้างที่จะแพ้ทางพวกสายวิบวับอะพวกสายแฟงอะคือผมเล่นมาได้สักพักแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเก่งขึ้นนะ นะครับถ้าเกิดเล่นเป็นนะ มันจะมี combo combo ก็คือตีธรรมดาสองครั้งฟาดให้ศัตรูถอยไปข้างหน้าแล้วก็ครั้งที่สามมันก็จะโจมตีหนักมันจะยิงข้างง่ายขึ้นครับถ้าสมมุติอยู่ระยะใกล้นะมันจะยิงง่ายขึ้นอ่ะฝั่งตรงข้ามก็มีสิทธิ์ตายได้สูงกว่าปกตินะครับถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะตัวละครนี้นะครับว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้สายเติมแบบทุกทุก Battle Pass อ่ะก็คือสามารถข้ามได้นะตัวนี้นะครับแต่คือจริงๆก็ไม่อยากให้ข้ามหรอก Battle Pass อ่ะเพราะมันราคาไม่แพงด้วยนะครับสามเดือนอ่ะสามเดือนนะเจ็ดสิบวันนะครับตีไปสามเดือนเลยแล้วกันนะครับเจ็ดสิบวันอ่ะก็สามร้อย เจ็ดสิบวันก็ถือว่าราคาถูกนะก็ถ้าตีเป็นเดือนก็เดือนละร้อยอ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้ของรางวัลเยอะด้วยได้ skin ได้ตัวละครใหม่มาเล่นด้วยแล้วก็แถมยังถ้าเกิดสมมุติเราเราเติมแค่ซีซั่นนี้นะครับเราจะได้มาเพิ่มอีกเก้าสิบเพชรใช่ไหมแล้วแบบซีซั่นถัดไปอ่ะเราก็ไม่ต้องเติมเราก็เล่นจนเก็บเลเวลไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันก็จะได้เพชรมาอีกครับแล้วเราก็เอาเพชรที่ได้มาเก้าสิบเพชรบวกเก้าสิบเพชรสองซีซั่นอ่ะมาปลดล็อก Battle Pass ของซีซั่นซีซั่นหน้ามันก็จะเท่ากับว่าเราไม่ได้ซื้อนะครับเราก็จะได้ฟรีหนึ่งซีซั่นนะครับถ้าเราเติมซีซั่นหนึ่งนะ ชาชา ก็คือวิธีการเล่นก็คือเรา stack ไว้ก่อนนะ stack ยิงสองครั้งทิ้งไว้ก่อนครั้งสุดท้ายเราค่อยไปยิงนะ ดูว่าถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนโดนยิงตอนนี้เราก็ใส่โล่ให้เพื่อน อุ๊ยยิงไม่โดน เออ พอได้ลองเล่นดูดีๆแล้วมันค่อนข้างเก่งอยู่นะตัวเนี้ยตัวที่ผมเล่นอยู่นะเห็นไหม Stack ก่อน stack ก่อน โอ้ย เออ สวยฮะ stack ไว้สองครั้งก่อนนะฮะ แล้วครั้งที่สามยิงมันจะแรงนะ stack ไว้ก่อน มาดักครับผม เห็นไหมขนาดตัวแท้งโดนตัวแท้งยังแรงเลยอะ นี่ไงเห็นไหม ตีปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตามด้วยฟาดหนึ่งครั้งครับ combo นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ โหมากเพื่อน หืมไม่โดนด้วย ตรงนี้มีฮะ ผลักออกไปตี เออเพิ่มโล่ เออ สวย โล่เราไม่มีเพิ่มให้เพื่อนไม่ได้เมื่อกี้ กะว่าจะเพิ่มให้จอห์นนี่เจ็ดนะครับ เฮ้ยใครยิงผมอะ สวย ถ้าเล่นแบบถ้าเล่นเป็นนะมันเก่งนะตัวเนี้ย เดี๋ยวผมเล่นให้ดู ต้องกะ step ดีๆหน่อยอะ ปาดโอ้ยปาดไม่โดนตายก่อน แต่มันยิงค่อนข้างยากนิดนึงนะต้องทำใจนะครับเล่นตัวนี้แต่แรงมากนะ ยิงโอ้โห ยิงไม่โดน <laughs> มันเล็งมันเล็งยากบางทีมัน
Hear me laugh!
damage มันรู้สึกว่าเหมือนมันจะ bug ด้วย คือในในมุมมองผมอะคือมันยิงโดนตัวแต่ damage มันไม่ขึ้นอะ
It's okay. I'm right here.
มันน่าจะ bug มั้งหรือบางทีมันมันอาจจะไม่ bug อะผมงงเหมือนกัน ยิงไปก่อนนะครับ เอออุ้ยเยอะจัดอย่างนี้ปาด โอ้ยเดี๋ยว ultimate ทำไมกดผิดโอ้โหจะกดปาดโอ้โหเอ้ยถ้าผมเข้าไปปาดเมื่อกี้ถ้าปาดได้ก็คือตายหมดนะเมื่อกี้เห็นปะโอ้โหเซ็งเลยฮะเมื่อกี้ถ้าปาดได้นะแบบกดผิดอะไปกด ultimate เฉยโอ้โหโลกจัดถ้าปาดโดนอาจจะตายหมดนะฮะเมื่อกี้นะครับมีสิทธิ์ตายหมดนะ เออไปโดนด้วย เออแรงอยู่เหมือนกัน แรงเหมือนกัน อือ เออมาดิน้อง สวยเชลเหรอเชลเหรอเชลเหรอเอาดิ ถ้าเล่นเป็นอะเก่งนะบอกไว้ก่อน ชนะไปครับกับตาแรกนะครับอันนี้ไม่ได้ลงแรงนะครับทุกคนเล่นปกตินะครับมาครับอีกตาหนึ่งสำหรับโหมด payload นะครับทุกคน ด่านนี้ด้วยแต่ผมจะไปแทงนะ <laughs> ฝากเขาแทงสองตัวเลยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกครับเวลาที่เอามาเล่นน่ะถ้าเพื่อนเห็นมีตัวอาโนอยู่อ่ะ มันจะไม่มีใครหยิบแทงมาอีกตัวหนึ่งเว้ยซึ่งมันทำให้ทีมเล่นยากมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าตัวอาโนมันแทงไม่ได้ครับ มันแทงแบบเข้าไปยืนบู๊ไม่ได้อะมันต้องแทงแบบ support อ่ะ มันก็เลยเล่นลำบากนิดนึงนะอาจจะแพ้นะครับตานี้นะฮะ ฝั่งเขามีสองแทงค์อ่ะมันเล่นลำบากมากครับ โอ้ย เออ แรงอยู่เหมือนกัน เออ <laughs> ไปแล้วเว้ย ปาด เห็นไหม โคตรถึก โคตรโหด พูดผิด ไม่ได้ถึกครับ แต่มันโหดนะฮะ ถ้าเล่น ถ้าเล่นเป็นน่ะ ถ้ากาดจังหวะยิงแม่นๆหน่อย ถึงมันจะยิงช้าก็จริงครับ แต่ถ้าเรากาดจังหวะถูกอ่ะ มันยิงแรงนะ ให้เพื่อนดันมาครับ มาแอบตัดกำลังดีกว่า อุ้ย อุ้ย ไม่โดนได้ไงอะ What? เออ แรงอยู่เหมือนกัน สวย เอออุ้ย ไม่โดนเฉย What? เพิ่มโล่ครับ เห็นไหม โล่มันอยู่นิดเดียวเองอะ มันได้นิดเดียวเองอะ แล้วผมจะตายแล้ว ดูดิ เอ้า อย่า สวย อือหือ ไม่โดนด้วย แต่เพื่อนเราเก็บไปได้ครับ ซิดิลงมาฮะ ปาดออกไป เอ้า ทำไมมันไม่โดนวะ What? อือหือ ยิงยากเห็นไหม มันยิงยากครับ อยู่ใกล้ๆก็ต้องแค่ใช้ปาดอย่างเดียวอะ สวยฮะ ให้เพื่อนดันมาครับ อุ้ย ไม่ตายเฉย หุ้ย ไม่ตายได้ไง เอ้า ไม่ตายอีก สวย เออ อุ้ย แล้วตายเฉย what โอ้โห ถ้าไม่มี support มาด้วยผมตายนะเนี่ย เราขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่านะ ให้เพื่อนให้ support ดันรถไปฮะ น่าจะไม่มีใครมายิงกับ support แล้ว เออ แรง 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 แรงนะเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เห็นไหมโล่มันไม่มี <laughs> โล่มันช้าฮะ เฮ้ย ฝั่งเรานี่ก็ใช่ย่อยนะเนี่ย ทำไปเล่นไป เพิ่มเกราะให้ support ก่อนฮะ มันดีตรงที่เพิ่มเกราะระยะไกลได้นี่แหละ อ้าว ชนะเลย <laughs> สวยเลย ฝั่งตรงข้ามไม่มีแทงครับ แต่มี snipe มีกอเรีย มีคริสติน่า โอ้โห มีแต่ตัวที่ผมแพ้ทั้งนั้นเลย <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นน่ะ ออสซาดยิงทีเดียวก็โล่หายแล้ว โดนออสซาดยิงทีเดียวโล่ก็หายแล้วฮะ โอ้ สวยเลยเพื่อนมีแท้งอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเป็น sup sup tank เลยแล้วกันนะฮะ ทีนี้เป็น damage ระยะไกลได้ด้วยนะฮะ เก็บ stack ครั้งที่สามครับ อย่างที่บอกฮะ รอเอาไปยิงนะฮะ เอาจริงๆอ่ะควรเล่นตัวเนี้ยควรยิงเองนะครับทุกคน ควรปิดโหมดยิง auto นะครับ เพราะว่าเราจะได้เก็บ stack ที่สามไว้ยิงอ่ะ แต่ทีนี้ผมลองปิดดูแล้วนะครับ แต่มันยิงไม่ทันอ่ะ ถ้าเกิดเราปิดโหมดยิง auto อ่ะ มันยิงไม่ทันครับ ดูเพื่อนก่อนใครจะออกไปไหมข้างนอกอาเลต้าออกไปฮะเพิ่มของอาเลต้า เออ สวย เออ <laughs> เออเพิ่มเกาะ เอาดีเอาดีเอาดีน้อง เจ็บเจ็บด้วยเจ็บด้วยเจ็บด้วย ถ้าเล่นเป็นนะบอกแล้วมันเก่งนะตัวนี้ครับมันติดตรงที่มันยิงยากนิดนึงอ่ะแต่ถ้าถ้าถ้ากะจังหวะมันถูกอ่ะมันจะเล่นง่ายมากครับ ผมมีโล่นะเดี๋ยวผมเพิ่มโล่ให้อาเลต้าแล้วกัน เขายิงมาจากไหนวะข้างบนเหรอ ป่าแล้วกันโอ้โหถอยหลังเฉยเฉยเฉย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วลงข้างล่างเหรอ ข้างล่างจริงฮะ โอ้โหกะจะยิงดักนิดนึง เออหลบทำไมเล่า โอ้ยยิงจากข้างบนนะ เพิ่มเกาะให้เพื่อนก่อนแล้วกันเอาตัวตัวข้างล่างก่อนข้างบนไม่ต้องไปสนใจฮะ เดี๋ยวโอ้โห อาเลต้าไม่ขึ้นไปยิงข้างบนเลย ได้ยินเสียงใครอยู่ข้างบนวะ ไม่มีไม่มี ปล่อยหลอนไปเองฮะ เอ้าเดี๋ยวทำไมผมจะตายวะ เอ้าแล้วยิงใครไม่โดนเลย
It's okay. I'm right here.
โอ้โหแล้วมัน ultimate เลยจะเชื่อ โอ้ยเห็นไหม ถ้าเราไม่มีแท้งโล่ตัวหนึ่งอ่ะคือเล่นยากครับเพราะว่ามันไม่มีโล่ไง <laughs> มันเป็นตัวแท้งที่ไม่มีโล่แล้วเพื่อนเราออกไปแล้ว อะไรเนี่ยนี่แหละครับเวลาเล่นทีไรผมเจอพวก เอ เอฟ เค บ่อยตลอดเลย เออ แทงหน่อยเพื่อนโอ้โหให้ผมแทงมันแทงไม่ได้เห็นไหมมันบางมากเลยฮะ มันบางโคตรอะถ้าผมเล่นตัว damage เองนะฝั่งตรงข้ามไม่ได้กินผมหรอกจริงๆตัวนี้มันยิงยากอะดิ ถ้าฝั่งตรงถ้าถ้าเพื่อนเราอะคิวไม่ได้เลยอะ ก็คือเล่นยากเลยฮะ เห็นไหม damage มันค่อนข้างแรงอยู่นะทำไปเล่นไป เอ้า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายโอ้โหโดน โดน support ยิงจะตายหรือจะเชื่อ อาเลต้าไม่ป่วนเลยเพื่อนฝั่งตรงข้ามแบบมีแต่ตัวแบบยิงระยะไกลทั้งนั้น เรียบร้อยฮะเพื่อนไปทันหรือเปล่า ทันเพื่อนยังทันอยู่ฮะ สวยเก็บได้หนึ่งตัวฮะ เพิ่มโลให้เพื่อนก่อน
It's okay. I'm right here.
เออ ออกไป อย่าเข้ามาไปไกล เพิ่มโล่ก่อน เออ โอ้ยดูดิโอ้ มันแทงมันแทงไม่ได้ <laughs> สำหรับใครที่จะซื้อนะฮะคิดดีๆนะครับทุกคนผมเล่นให้ดูแล้วนะฮะตัวนี้ฮะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ <laughs> สามตายห้า แล้วเพื่อนผมไม่ได้คิว <laughs> แต่ละตัว หรือจะเชื่อ แต่ฝั่งตรงข้ามมันแบบมัน damage มันเยอะอ้าว <laughs> ตัวละครยืน bug อีกยืน <laughs> เกม เดี๋ยวจะเชื่อ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนนะฮะสำหรับ gameplay อาโนในวันนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อ Battle Pass ของซีซั่นนี้นะครับก็แนะนำนะ Battle Pass ก็ยังสมควรที่จะซื้อนะครับไม่ต้องข้ามก็ได้นะครับ แต่ตัวละครอาโนถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมมันก็มันก็เล่นได้แหละแต่มันตัวมันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นครับส่วนของแจกก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ skin เท่ด้วยนะฮะถ้าเกิดใครพลาดก็อดนะฮะทุกคน ก็ถ้าเกิดข้ามได้ก็ก็ข้ามนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นสายเติมทุก Battle Pass อยู่แล้วก็เติมได้นะฮะแนะนำเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอลาไปที่นี้แล้วกันนะครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม